สวัสดีครับภูมิจากช่อง YouTube ภูมิใจนำเสนอนะวันนี้มาป้ายยาชุดอุปกรณ์เติมลมฉุกเฉินนะครับผมก็ตามชื่อเลยนะครับมีไว้ใช้ในยามฉุกเฉินนะครับหรือถ้าไม่ฉุกเฉินนะครับคุณสามารถใช้เติมลมจักรยานนะครับห่วงยางลูกบอลได้หมดเลยนะครับผมต่อกับช่องต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าหรือที่จุดบุหรี่รถบ้านเราได้เลยนะครับซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ถูกลืมเพราะว่ารถบ้านเราในสมัยก่อนเนี่ยมียางอะไหล่เกือบทุกคันทุกรุ่นเนาะนะครับแต่ในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยยางอะไหล่เขาจะเป็นแบบบางนะครับหรือบางรุ่นนะครับก็จะเป็นแบบชุดเติมลมฉุกเฉินปะยางฉุกเฉินมาให้นานแล้วนะครับเนื่องจากด้วยว่าเรื่องของมลภาวะนะครับแล้วก็เรื่องของคอสต้นทุนทางการผลิตด้วยส่วนหนึ่งนะครับผมทีนี้อยากให้พกไว้เดี๋ยวนี้ราคาไม่แพงเหมือนสมัยก่อนสมัยก่อนผมซื้อให้ลูกค้าเนี่ยถ้าจำไม่ผิด หนึ่งพันสามร้อย กว่าบาทนะนะครับเบิกศูนย์นะครับลูกค้าหลายๆท่านก็ไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่นะครับด้วยเรื่องของคอสแล้วก็เราไม่ค่อยได้ใช้เป็น daily อยู่แล้วนะครับจะใช้แค่ตอนฉุกเฉินจริงๆเท่านั้นตามชื่อของเขานั่นแหละนะครับผมเวลาลูกค้ายางรั่วนะครับโดยพื้นฐานเนี่ยรถของเราอะครับปัจจุบันนี้ยางเนี่ยจะไม่ได้รั่วแบบระเบิดบึ้มเหมือนสมัยก่อนเนาะทีนี้เนี่ยเขาจะค่อยๆซึมค่อยๆรั่วนะครับเราสามารถใช้ตัวนี้เติมเข้าไปก่อนได้นะครับไม่ต้องมานั่งถอดล้อให้วุ่นวายนะครับเพื่อไปหาร้านปะยางที่ใกล้ที่สุดนะครับหรือถ้ายางหลักของคุณเสียหายจนไม่สามารถเติมได้นะครับผมมั่นใจว่าเวลาที่คุณเปลี่ยนยางอะไหล่คนไทย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เคยเช็คลมยางอะไหล่เลยนะครับผมอ่ะเชื่อผมเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับคุณจะรู้ตัวตอนไหนตอนที่คุณขันยางอะไหล่เสร็จเรียบร้อยแล้วคุณเอารถลงมานะครับและยางแบนนั่นแหละครับผมต้องเริ่มต้นใหม่อีกรอบหนึ่งเพื่อจะเอายางอะไหล่เนี่ยไปเติมลมนะครับเพราะฉะนั้นอยากให้ซื้อไว้สมัยนี้หลักร้อยนะครับ ก็เป็นเจ้าของได้แล้วมีพกไว้หลังรถอุ่นใจเนาะคุณจะลืมเรื่องประเด็นว่าโอ๊ยเติมลมยางอะไหล่หรือยังไปเลยซึ่งผมมั่นใจว่าทุกคนลืมหมดแล้วนะครับผมลองนึกดูนะครับครั้งสุดท้ายที่คุณเช็คลมยางอะไหล่คือเมื่อไหร่นะครับผมทีนี้ในตลาดเนี่ยตอนนี้มีของจีนเข้ามาทำตลาดด้วยนะครับแต่จากประสบการณ์จริงที่ที่ผมใช้งานเองจริงๆเลยนะครับผมอย่างอันเนี้ยเป็นปั๊มลมที่ติดรถ จี ดับเบิลยู เอ็ม มา จี ดับเบิลยู เอ็ม เป็นรถจีนเนาะนะครับผมเอ่อผมใช้อันนี้ในการเติมลมยางรั่วไปประมาณสักสองครั้งนะครับแล้วที่เหลือเนี่ยเติมลมยางมอเตอร์ไซค์ล้วนๆเลยนะครับผมมีเติมลมห่วงยางให้ลูกไปทีนึงนะครับผมรู้สึกว่าอาการจะไม่ค่อยดีแล้วนะครับทางทางที่ใช้ไม่กี่ครั้งเองในทางกลับกันนะครับของติดรถแบรนด์ที่ผมเคยทำงานนะครับอันนี้เป็นเจนที่สองละนะครับผมใช้มาสิบปีแล้วนะครับยังคงใช้งานได้ดีแรงเหลือเฟือเลยนะครับผมก็อย่างว่าแหละเรื่องแบบนี้ไม่ต้องพูดเยอะผมมั่นใจว่าลูกค้ารู้อยู่แล้วของญี่ปุ่นกับของจีนคุณภาพเป็นแบบไหนนะครับนี่ขนาดของที่ติดรถมากับผู้ผลิตนะของ จี ดับเบิลยู เอ็ม แท้ๆเลยนะครับผมอ่าทั้งนี้ทั้งนั้นผมไม่อยากโจมตีว่าของจีนที่มีขายตามแอปพลิเคชันเนี่ยไม่ดีนะครับผมก็เดี๋ยวจะดูรีวิวศึกษารีวิวแล้วก็ ดูในเรื่องของหลาย ๆ อย่างมาประกอบให้แล้วเดี๋ยวมาปักตะกร้าไว้ให้ด้วยนะครับผมไม่แน่ใจตะกร้าขึ้นทางไหนนะครับผมสามารถเลือกซื้อได้เลยนะครับผมแล้วก็ของ Toyota มีอีกตัวหนึ่งที่ผมไม่สามารถออกสื่อได้นะครับเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ก็จะเป็นรุ่นเก่าแล้วแหละ รุ่นเก่าของ Toyota เนี่ยเขาจะยังไม่ใช่อัตโนมัติแบบนี้นะครับผมอันนี้คือรุ่นใหม่นะครับอันนี้คือรุ่นเก่านะฮะอันนี้ทนอันนี้ยอมรับนะครับทนอันนี้ใช้มาตั้งแต่รุ่นโหผมยังเด็กอะ สมัยนั้น น่าจะ สิบเจ็ดสิบแปด ปีแล้วนะครับก็ยังใช้ได้อยู่นะครับอันนี้ใช้งานหนักด้วยนะครับเรียกได้ว่าก่อนที่จะมีปั๊มลมที่เต็นท์อ่ะใช้เป็น detail หลักเลยนะครับส่วนที่ติดรถไปจริงๆของผมตอนนี้ก็จะเป็นของ Toyota อันนึงแล้วก็ของจีนติดรถอันนึงเนาะนะครับผมอ่ะก็อยากให้ทุกท่านซื้อติดไว้นะครับด้วยเรื่องของราคาสมัยนี้ไม่ได้แพงเหมือนสมัยก่อนละนะครับถ้าเป็นของจีนคุณภาพดีนิดนึงตอนนี้ก็หลักร้อยนะครับถ้าเป็นของญี่ปุ่นก็ใกล้ๆหลักพันก็มีให้เลือกซื้อนะครับผมบางที่พันกว่าก็เป็นของ Official นะครับก็ต้องให้เครดิตเขานะครับผมแต่ถ้าลูกค้าไม่รู้ว่าจะเลือกแบรนด์ไหนของญี่ปุ่นแพงไปของจีนไม่มั่นใจนะครับผมมีทางเลือกญี่ปุ่นมือสองนะครับผมมานำเสนอนะครับซึ่งของญี่ปุ่นมือสองเป็นของที่ผมคัดมาเองนะครับผมสามารถเลือกซื้อได้ผ่านลิงก์ใน description นะครับจะไม่ได้อยู่ในตะกร้าหน้าจอนะครับเพราะว่าผมไม่สามารถจะเอาร้านตัวเองเนี่ยขึ้นมาที่หน้าจอได้นะครับผมทีนี้ มันจะเป็นหลากหลายรุ่นนะครับเพราะว่าเวลาที่ผมไปคัดของนะครับผมจะไปคัดตามเชียงกงของรุ่นพี่บ้างนะครับของคนรู้จักบ้างนะครับผมของบางอย่างเป็นของมาจากรถญี่ปุ่น สภาพดีที่ไม่เคยใช้งานเลยหรืออาจจะใช้แค่ครั้งหรือสองครั้งนะครับเพราะว่าบางท่านนะครับก็ไม่เคยเกิดเหตุฉุกเฉินเลยนะครับเพราะว่าญี่ปุ่นถนนหนทางเขาดีเนาะโอกาสที่ยางจะรั่วเนี่ยน้อยมากนะครับผมอ่ะอย่างตอนนี้นะครับในสต็อกสินค้าของผมเนี่ยก็จะมีแบบเล็กสองอันนะครับผมอ่ะเผื่อเป็นทางเลือกแล้วกันนะว่าโอเคนะครับเราไม่อยากใช้ของจีนนะครับเราอยากได้ของญี่ปุ่นแต่ว่าญี่ปุ่นแพงไปนะครับเอาของจีนเออเอาของญี่ปุ่นมือสองดีกว่าใช้งานได้เหมือนกันนะครับผ่านร้านที่ผมเลือกมาเองกับมือผมไปนั่งคัดมาให้จากเชียงกงอะครับอ่ะซึ่งอาจต้องใช้เวลาพอสมควรเลยมานั่งคัดนั่ง test ยังไงก็อาจจะขอกำไรบ้างเล็กน้อยนะครับผมอ่าเอาไว้ดูแลตัวเล็กนะครับผมโอเคแล้วก็ รุ่นนี้นะครับผมจะพยายามหามาเพิ่มนะครับเป็นรุ่นหนึ่งที่ขายดีมากในในร้านของผมนะครับผมไม่เชิงในร้านของผมหรอกปกติผมจะขายอันเนี้ยในแอปพลิเคชันขายดีนะครับผมซึ่งมากี่ทีกี่ทีก็หมดนะครับเพราะว่าเขาจะมีความเรียบร้อยกว่าเขาซ่อนสายไว้ด้านในนะครับผมนี่นะนี่โอเคนะครับผมอ่าซึ่งมันจะแตกต่างกับของ Toyota นิดนึงตรงที่ว่าของ Toyota เนี่ยเขาจะซ่อนสายไว้ตรงนี้ มันจะเก็บยากนิดนึงเวลาเราใช้งานแล้วอะครับนี่สายนะฮะสายเห็นไหมอ่าแต่ว่าอันนี้เขาเขาซ่อนสายแบบมีฝาปิดไว้นะครับมันก็จะง่ายขึ้นนะครับง่ายขึ้นนะครับอ่าโอเคเผื่อท่านใดอยากจะได้ center กลางๆนะครับผมได้ของญี่ปุ่นมือสองสภาพดีบางอันไม่เคยใช้งานบางอันใช้น้อยนะครับผมคัดมาเองกับมือนะก็ดูที่ description ได้เลยนะครับหรือถ้าเกิดสมมุติว่า ผมปักตะกร้าร้านตัวเองได้นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะปักตะกร้าไว้ให้ด้วย ก็ฝากร้านตัวเองไว้ด้วยนะครับผมอ่าเดี๋ยวจะพยายามคัดมาเพิ่มเติมให้นะครับผมแบรนด์ไหนโอเคแบรนด์ไหนมาจากผู้ผลิตที่เชื่อถือได้นะครับเดี๋ยวผมเอามาซื้อมาเพิ่มเติมเติมของสต็อกเรื่อยๆแล้วกันนะครับอยากให้มีไว้จริงๆนะครับวันที่คุณได้ใช้อะครับจะเป็นวันที่คุณรู้สึกว่าคุณโชคดีที่ซื้อเข้ามานะครับเพราะว่าเวลาฉุกเฉินนะครับยางรั่วยางแบนนะครับผมยางแตกเปลี่ยนยางอะไรมาเนี่ยณวันนั้นน่ะเชื่อผมเถอะโชคชะตาจะบอกเลยว่าเกิดแต่กับเราเท่านั้นเลยนะครับทำไมวันที่เกิดเหตุอะไรเราไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยนะครับผมอันนี้ก็ช่วยชีวิตได้แน่นอนนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ